ด้านหนุ่มเสียงดีแบงค์อธิกิจก็ขอเคลียร์ข้อสงสัย หลังส่งข้อความอวยพรเพื่อนซี้แตงโมภัทรธิดาที่เพิ่งเข้าพิธีหมั้นสายฟ้าแลบกับหนุ่มโตโน่ภาคินว่า
ลาเดนพี่เอ็นดูหนู แล้วยิ้มให้หนูทุกครั้ง
รอวันลูกเราสองคนมาวิ่งเล่นกัน ซึ่งเธอก็โพสต์ข้อความกลับมาว่า ห้า เดือนแล้วตามทันหรือเปล่า จนทำให้หลายคนคิดว่าสาวแตงโมกำลังมีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องค่ะ
มันเป็นการล้อเล่นขำๆกันครับ คือคือโมเขาจะค่อนข้างเป็นคนแบบ เวลาเขาคิดอะไรแบบฮาๆได้หรือคิดมุกอะไรได้เนี่ยเขาก็จะแบบพิมพ์ไปตรงๆ บางทีเขาก็ไม่ได้คิดอะไรครับอืม
มีน้องหรือเปล่าหลายๆคน
ไม่มีครับผอมขนาดนั้นไปดูไปดูไปดูเขาตัวจริงตอนนี้ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ เขาเหมือนเขาบอกเขาเคยบอกผมว่าเขา เขาเรียกว่าอะไรอะซิทอัพทุกวันอะไรเงี้ยอืมผอมจะตายไม่ไม่น่าท้องครับ
เรื่องของเพื่อนสุดที่เลิฟหนักเคลียร์ไปแล้ว ส่วนงานแต่งของตัวเองกับหวานใจไอซ์จิรนันท์ในเดือนตุลาคมปีหน้า เจ้าตัวบอกกำลังปรึกษาคอนเซปต์ของงานกันอยู่ ซึ่งหากคืบหน้าแล้วจะมาบอกให้รู้กันแน่นอนค่ะ